จริงๆเนี่ยเราตามอวตารมานานแล้ว
เออ
คือตามมาตั้งแต่ยังไม่มาเมืองไทยตั้งแต่ปีก่อนเลยนะครับ ว่าแบบเป็นรถไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ SUV ที่มีความแรงแล้วก็มีเทคโนโลยีที่แบบสูงมากๆนะครับ วันนี้ก็เห็นคันจริงเป็นครั้งแรก นะครับ ใช่ครับ
ฟังก์ชันของเขาอะไรอย่างนี้ถูกใจตอบโจทย์เราไหมครับ
คือฟังก์ชันเนี่ย เขาเรียกว่ายังไงดีครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ ย้อนยุค ชอบรถคลาสสิก
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นฟังก์ชันต่างๆเราก็จะแบบโอ้โอ้อ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าว้าวแบบทุกอย่าง แต่ถือว่าอวตารเนี่ยมีฟังก์ชันที่ดีที่สุดในบรรดารถไฟฟ้าในตลาด ใช่ดีที่สุดในบรรดารถไฟฟ้าที่เราไม่มีขายอยู่อ่ะใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประตูที่แบบมีเซ็นเซอร์เปิดปิดเองหรืออะไรก็แล้วแต่ความแรงความเสถียรของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือผมว่า ก็คือคุ้มค่ากับราคาของเขา
ถ้าให้เลือกสมมติว่าถ้าถูกใจอะไรอย่างงี้พี่มีหนึ่งในใจตอนนี้ไหมครับ
หมายถึงยังไงนะครับ
หมายถึงว่าเลือกไหมถ้าจะให้เลือกอะเลือกไหม
อ๋อ คือตอนเนี้ย เราไปหมกมุ่นกับรถคลาสสิกเก่าๆใช้มือหมุนอะไรอย่างนี้อยู่ไงมันรสนิยมมันเลยมันไปคนละทิศทาง แต่ว่าเราทำรายการเกี่ยวกับรถ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถในปัจจุบันและอนาคตไปตลอด แต่ถามว่าตอนนี้นี่ก็ตอนนี้ไปว้าวุ่นกับพวกรถมือไขอยู่ ใช่
สำหรับตัวพี่เพชรเองเห็นความแตกต่างของรุ่นนี้กับรุ่นอื่นๆยังไงบ้างที่เราได้เห็นแบบรูปทรงของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนๆหน้านี้อะไรอย่างงี้
โอเค ก็ง่ายๆเลย คือ สำหรับคนที่ดูอยู่นะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าการเลือก รถไฟฟ้าเนี่ยเลือกยังไง คิดง่ายๆครับ รถไฟฟ้าเหมือนโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังจากโทรศัพท์มือถือคืออะไรครับ ชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปี โดยที่ไม่ต้องมาต้องมาต่อ power bank
เออเออ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าหัวใจของมันคือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่อะไรก็ได้ที่มันมีความเสถียรใช้ได้นานชาร์จแป๊บเดียวแล้วมันเต็ม แล้วมันใช้ได้นานๆเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่อวตารตอบโจทย์ นะครับ แต่แบรนด์อื่นผมไม่รู้ ผมไม่เคยใช้นะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าอวตารเนี่ยวิ่งได้ไกลนะครับ มีความแรงแล้วก็ใช้ได้นาน
มันก็มีคำว่าของจีนเข้ามาอีกนะครับ
อ้าวก็จีนก็เป็นนักพัฒนานะนึกออกไหม
เราไม่ติดแล้วเนาะสมัย
ขนาดอเมริกาอย่างเทสลาเขายังอยากจะได้เทคโนโลยี
เออเออ จีน
การผลิตแบตเตอรี่จากจีนเลย ใช่ถูกต้อง
พี่เพชรจ้าฝาก งานวันนี้หน่อยครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวนะครับโชว์รูมแต่จริงๆหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นอวตารเนี่ยผ่านสื่อหลายๆอย่างไปแล้วนะครับแต่ถ้าไปเห็นตัวจริงเนี่ยบอกได้เลยว่า เขาใหญ่มากมันใหญ่มันอ้วนแล้วก็มีเทคโนโลยีล้ำๆเยอะแล้วก็วัสดุภายในเนี่ยก็คือแบบพรีเมียมมากๆนะครับก็ ใครที่ลังเล็งรถไฟฟ้าอยู่ก็ลองไปดูอวตารดู ใช่ครับ
ขออนุญาตถามนะครับ ตอนนี้สังคมเนาะพอเวลาเรามีรถหรูเราโพสต์รถหรูเราอวดรถหรูอะไรมา
ครับ
คนก็มองย้อนกลับไปว่าเฮ้ย พี่เขาทำอะไรวะทำธุรกิจอะไรวะเทาๆหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่สมัยนี้เนี่ยนะอยู่แบบคือถ้าไม่ขาวจริงอยู่ยาก ใช่ใช่มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะเพราะว่า เขาเรียกว่าค่านิยมของการเอาเงินจาก ธุรกิจแย่ๆหรือว่าสีเทามาแล้วก็เอามาสร้างภาพพจน์ตัวเองเพื่อหลอกให้คนอื่นเชื่อ แล้วก็ไปโกงเงินเขาแบบนี้ไอ้พวกนี้มันก็สมควรที่จะโดนตำรวจจับไป ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ตอนนี้จริงๆคนขาวๆก็ไม่อยากจะไปโพสแล้วนะ อันนั้นจริงๆจริงๆจริงๆ
พอพี่เบสเองก็ไม่เขาเรียกว่าเหมือนก็โดนเรื่องพวกนี้มาก่อนหน้านี้นานแล้วแหละ
คือ
เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เรามีรถหรูรถคลาสสิกแพง
ครับไม่หรอกของผมเนี่ยคือน่าจะมาใน generation แรกๆของรถหรูแล้วกันใช่เพราะว่าเราเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถเราชอบรถเราชอบรถทุกสไตล์เราเล่นแต่รถเก่าๆจนวันหนึ่งเรามีตังค์เราก็อยากจะลองขยับขยับซีรีส์รถขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ดูซิว่าไปได้ไกลแค่ไหน ไม่ใช่แค่รถมันนาฬิกาก็เหมือนกันนะครับเราก็ใส่คาซิโอใส่อะไรเราก็พอเรามีเงินเราก็อยากขยับแล้วเราก็ทำคอนเทนต์ไปด้วยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้นาฬิกาแพงๆเนี่ย มันเป็นยังไงแต่สุดท้ายพอเราได้สัมผัสปุ๊บโอเคเราก็ขายเขาออกแล้วก็เอาเงินไปทำอย่างอื่น
แต่ว่าเหมือนในฐานะที่เราก็เล่นอะไรพวกเนี้ยนะแต่ตอนเนี้ยคือกลายเป็นว่าคนก็มองว่าคนที่มีอะไรแบบเนี้ยเป็นแบบเทาๆเรารู้สึกยัง
เทาไหม
ใช่
ไงบ้าง
ใช่ใช่
เออมันน้อยใจหรือว่ามันแบบเฮ้ยอะไรวะไม่ชอบเลยอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่ามันก็เป็นแบบเช่นนั้น
ไม่น้อยใจเลยนะก็ตรวจสอบไปสิ ก็ตรวจสอบไปใช่ถ้าคิดว่าคนที่ใช้รถหรู แล้วเขาทำเทาๆเขาไปตรวจสอบเขาสิ เขาจะได้ไม่กล้าอวดไม่กล้าโชว์เพราะว่าสิ่งที่เขาได้มามันมาจากสิ่งที่มันผิดกฎหมายถูกไหม ใช่
ของพี่ก็จะพร้อมโชว์ได้เต็มที่เพราะว่าเรา
คือจริงๆ
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่ไม่กล้าโชว์แล้วก็
ไม่ใช่ไม่ได้บอกไม่ได้กล้าโชว์
โชว์
บ้า IG พี่นี่มีแต่รถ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 เต็มไปหมด ใช่เขาตรวจสอบกันไปแล้วของพี่อ่ะใช่ใช่
จริงๆว่าแนวโน้มการทำคอนเทนต์แบบว่าแบบอาจจะเริ่มแบบ present ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยมันจะ ไปไหมคะพี่เพชรจ้าในโลกโซเชียลแบบว่าที่มันถูกกระแสแบบนี้
คือตอนนี้ผมว่าเทรนด์ของ Instagram หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมาก ถ้าย้อนกลับไป10 ปีก่อนเนี่ยทุกคนจะพยายาม แสดงความหรูหราฟู่ฟ้าในชีวิต หลอกลวงประชาชีในโลกแห่ง Instagram เนี่ยออกไหม ถึงขั้นรูปไม่สวยลงไม่ได้มันไม่เลียวอ่ะ มันไม่เลียวหรืออะไรเงี้ยมันต้องเอาไปแต่ง ไปทำให้มัน glam มันชีวิตติด glam อะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี่ย ทุกคนสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยที่มีคอนเทนต์ดีๆไม่ว่าจะเป็นแนะนำร้านอาหาร อ่านนิทานให้ฟัง หรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถเกิดขึ้นมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องไปโชว์รวย สมัยก่อนไม่ต้องโชว์รวยใช่ถูกต้อง
อะไรที่ทำให้คอนเทนต์โชว์รวยมันติดตลาดทำกันเยอะแบบนั้นพี่เพชรจ้าว่า
ในอดีตเหรอครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันทำตามกันมานะ ทำตามกันมามากกว่าทำตามกันมา
ตอนนั้นพี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ทำแบบนี้เหมือนกัน
ไม่ของผมเนี่ย น่าจะเป็นยุคบุกเบิก
อ๋อเป็นตัวต้นคิดเรา
เออ
ผมว่าผมเนี่ยยุคบุกเบิกแต่ผมไม่ได้จะโชว์รวยในยุคนั้นเนี่ยคือผมโตมาโดยที่ผมเนี่ยทำงานมาตลอด แล้วสิ่งที่ผมโพสต์เนี่ยคือเฮ้ยเราทำงานเก็บตังค์แล้วมันเป็นคือความฝัน ผมจะสมมติว่าผมอยากได้เฟอร์รารี่ผมจะโพสต์ก่อนเลยว่าผมอยากได้เฟอร์รารี่ แล้วทำงานหาเงิน เมื่อที่ผมได้เฟอร์รารี่จริงๆผมถึงจะโพสต์รูปผมกับรถที่เอาเงินทั้งหมดของผมไปซื้อ น่าจะประมาณนั้น
ซึ่งมันต่างจากยุคนี้ใช่ไหมคะถ้ามองแล้ว
ยุคนี้ก็ ไปโพสต์กับรถใครก็ได้ไง
อ๋อ
ไปเช่าก็ได้เห็นไหมพวกมิจฉาชีพไปเช่ามาโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
ให้ดูแกรน
ให้มาดู glam หรืออะไรก็ตามหรือว่าในอดีตอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยปัจจุบันก็ยังอาจจะเป็นอยู่อย่างสมมติว่าสถานที่หรูๆแพงๆเขาอยากให้อินฟลูไปช่วยรีวิว เพราะฉะนั้นจะไปทำตัวสมมติเราไปโรงแรม5ดาวจะไปทำตัวซกมกในโรงแรมเขาก็ไม่ได้ มันก็ต้องทำให้โรงแรมเขามันน่ามาถูกไหม
ครับผม
จะได้มาเที่ยวกันแนะนำรีวิวโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
พี่เวฟยังโดนคนถามอยู่ไหมครับว่าทำงานอะไรทำไมถึงมีเงินซื้อรถคันละ30
ใช่
ล้าน40 ล้านได้อยู่
ผมว่าไม่น่าจะมีนะเพราะว่าจริงๆเนี่ย
เราเคลียร์หมดแล้ว
มันเราเข้าไปพิสูจน์หมดละรวมไปถึงงานของเราในอดีต ที่เราทำมาตลอด20กว่าปีนะครับแต่จริงผมก็ไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้นนะ ใช่เงินที่มีก็ไปซื้อสิ่งที่ชอบ พอชอบเสพอย่าง Lamborghini เสพเสร็จก็ขาย ขายเสร็จก็เอาเงินไปเปิดร้านทำผมไปเปิดร้านปิ้งย่าง มันไม่ได้เหลืออะไรขนาดนั้นใช่ครับ
เรา
อย่างนี้ต้องของ
อ่ะใครตอบกันกัน
ด้านของพี่เพชรจ้าอย่างเงี้ยมีคนแบบชักชวนให้เป็นบอสอะไรอย่างงี้บ้าง มีคนมาชวนไหมคะ
บอสโชคดีมากที่ไม่มี
เออ
อาจจะเป็นเพราะว่าทางบอสฝั่งนั้นเขาขายเวย์โปรตีน
เออ
ส่วนผมเนี่ยขายเวย์โปรตีนเนี่ยมา10 ปีแล้วแบรนด์วูเบอรีน
เออเราขายก่อนเขาเออเราขายก่อนเขา
ใช่เราเขาก็จะมาขายแข่งกับเรา
เออเออ
มิหน้ายอดของผมเนี่ยตกดิ่งอย่างนี้เลยครับ จริงๆจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นเลยนะคือเมื่อ ย้อนกลับไป3 ปีที่แล้วเนี่ยแบรนด์ของผมเนี่ย น่าจะขายเวย์โปรตีน ดังที่สุดที่มีลูกค้าแบบเยอะๆเราอยู่ในวัตสันเราอยู่ในเซ็นทรัลเราทำมานานมาก อยู่มาวันหนึ่งเวย์โปรตีนเราก็ขายไม่ออก
หาย
มันไปไหนกันวะ อ๋อลูกค้า
ได้คำตอบแล้ว
600,000 คน ไปอยู่ที่อื่นแล้ว
เออ เอาแล้วสินค้าเก่าพี่ทำยังไงกับเขา
ใช่ อะไรนะครับ
สินค้าเก่าพี่ทำยังไงกับเขา
ไม่ครับก็คือเรามีแต่ลูกค้าเก่าแต่เราไม่มีลูกค้าใหม่
เออ
อืมค่ะ
นึกออกไหม
อ่า
ลูกค้าที่ทานอยู่แล้วเขาก็ทานเป็นประจำอยู่แล้วแต่ลูกค้าใหม่ไม่มี
ทานกันอยู่แล้ว
ก็เลยงงว่ามันหายไปไหน อ๋อเขาไปอยู่ตรงนู้น
ไม่แล้วสินค้าที่เราเอาไปวางโชว์ตามร้านค้าแล้วอ่ะเออ
ก็มันก็ไม่เดี๋ยวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า วัตสันอย่างเงี้ยเราก็จะมีลูกค้าประจำ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยออนไลน์เนี่ยสำคัญนะครับผมก็ขายหลักเลยนะอยู่ใน Shopee เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่ลูกค้า ใครเล่น Shopee เนี่ยสมมติว่าดูเวย์โปรตีนกดเข้าไปปุ๊บมันจะบอกเลยว่าเคยขายได้ 50,000 ถัง
อ่า
อะไรอย่างนี้มันจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางลูกค้า ใช่ไม่ใช่ว่ากดไปปุ๊บขายไป5 ถัง
ไม่มีของปลอมแน่ไม่ลงของปลอม
อะไรอย่างเงี้ยของปลอมไม่มีของปลอมไม่มี ใช่
อย่างเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับคนบันเทิงพี่เพชรจ้าในฐานะคนทำธุรกิจเองมันมีมันเรื่องการโฆษณาต่างๆต้องระวังมากขึ้นไหมลงการเล่นอินสตาแกรมเนี้ยค่ะการโพสต์เรื่องของฐานะเรื่องอะไรเงี้ยต้องคิดมากขึ้นไหมจากเหตุที่มันเกิดขึ้นในวงการตอนนี้
ไม่นะจริงๆผมว่าไอ้เรื่องการระมัดระวังอะไรเนี่ยมันก็ใช้ชีวิตตามปกตินั่นแหละ เพราะว่า อะไรที่มันได้เงินมาเยอะๆง่ายๆมันไม่มีอยู่จริงสำหรับผมนะ อย่างขายเวย์โปรตีนถังหนึ่งกำไร200 300นึกออกไหม มันเราต้องการก็คืออยากให้ได้ลูกค้าเยอะๆแต่ไม่ใช่มาขายทีได้เป็นร้อยล้านพันล้านอะไรเงี้ยมัน ผมว่า
ไม่ขนาดนั้น
มันเป็นไปไม่ได้คือหลักการที่ผมวางเวย์โปรตีนวูล์ฟเวอรีนเอาไว้เนี่ยคือโอเคเรามียอดขายในระดับหนึ่งที่เสถียรแล้วก็เพิ่มมากขึ้นเมื่อมากขึ้นเนี่ยเราอยากจะดันเขาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แบบนี้ ให้มันเป็นแบบอาหารที่เป็นไลฟ์สไตล์ของผู้คน เราจะไปรวยตอนที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่มารวยตอนปัจจุบัน มันทุกอย่างมันต้องมี pattern ในการเติบโต
ไม่หาตัวแทนขายนะครับ
คือตัวแทนเนี่ยในสมัยก่อนมี
อ๋อ
แต่ว่ามันก็คือตัวแทนปกติที่ซื้อสมมติซื้อเวย์20 ถังก็เขาเอาไปขายเขาก็ได้กำไร
ตามนั้น
250 หรืออะไร whatever เราก็ช่วยทำการตลาดไปใช่
ในฐานะที่เราเป็นแบบผู้นำเทรนด์เราเคยมีแบบใช้ชีวิตไหลตามโซเชียลตามอะไรแบบกระแสอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่
ยังไงยัง
ตัวพี่อ่ะ
ไงไหลตามโซเชียลแปลว่าอะไร
แบบ อวดรวยแบบ glam ไลฟ์สไตล์แบบว่าอะไรประมาณนั้นอ่ะ
คือชีวิตผมเนี่ยที่ผมผ่านมาทั้งหมดเลยนะ
โปโลแล้ว
แลนทุกคนดูแบบว่าผมอวดรวยมาก
เออ
แต่ความเป็นจริงอ่ะคือ เราปากกัดตีนถีบแล้วเราก็แบบอยากได้อะไรพอเราได้มันมาเราก็ชอบเราชอบรถเราก็โพสต์รถ เราชอบนาฬิกาเราก็โพสต์นาฬิกา ใช่ไม่ได้มีอะไรที่มันหลุดกรอบจากตัวเองอย่างรถผมก็ทำรายการรถเพราะฉะนั้นเราซื้อรถมารถคันนี้มันจะถูกถ่ายใน EP ต่อไปเราก็จะถ่ายเพื่อโปรโมทมันอยู่ที่มุมมองแหละผมเชื่อว่า คนที่เสพผมเนี่ยชินไปหมดแล้ว ว่าเฮ้ยพี่เขาโพสต์ IG รูปรถคันนี้แปลว่า YouTube ตอนต่อไปรถคันนี้กำลังจะมาแต่ว่ารถคันนี้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็ขายแล้วนะ แล้วก็ขายไม่มีกำไรด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะรู้เลยว่ารถที่ผมซื้อมาคือทำคอนเทนต์ มันไม่ได้เป็นการอวดรวยแต่อย่างใด
ก็คือยืนยันว่าก่อนหน้านี้ทั้งหรือปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เทา
ไม่โอ้ย มันจะเทามาจากไหนล่ะอยู่วงการมา20 กว่าปีใช่
มีฝากเตือนได้ไหมคะคนที่เขาดูแบบพวกตามไอจีอย่างเงี้ยส่องไปเฮ้ยอันไหนแท้อันไหนแบบเป็นคนที่แบบแค่ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยอันไหนเขาแบบสู้กันจริงๆอะไรแบบเนี้ยเราจะได้ไม่หลงเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆผมบอกไม่ได้เลยนะว่าดูยังไงแท้อันไหนเทียมใช่ดูไม่ได้ดูไม่ได้ ม
พี่เพชรขอั
นแค่ภาพอ่ะมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเขารวยจริงรวยปลอมหรืออะไรดูไม่ได้เลยในยุคนี้ใช่
พี่เพชรขออีกเรื่องหนึ่งครับผม มีเพจหนึ่งเขาเอา ภรรยาอดีตภรรยาพี่เวียเนาะแบบว่าโพสต์บอกว่าเนี่ยแฟนเขาแฟนปัจจุบันคนนี้ของเขาเป็นที่แบบว่า
อ่า
ตามหามานานคนนี้ตามหามานานเลย
อ่า แล้วยังไงครับ
แล้วเป็นยังไงก็คือแบบว่า คือเขาแบบคนคนนี้เขาตามหามานานเลย
อ่า ก็ถ้าเกิดแบบเขาชอบเนี่ยเราก็ดีใจด้วยอะไรที่แฟนเก่าเรามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยใช่มันไม่ เรื่องแบบมันไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนึกออกไหมคืออะไรที่เขาชอบก็ดีใจด้วย ในส่วนตัวแล้ว แฟนเขาผมก็สนิท
เออ
ก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าเป็นคนดีแล้วก็น่ารักไม่ได้แบบ ไม่ใช่เป็นคนไม่ดีอ่ะก็แฟนเขาเป็นคนดีก็แต่จริงๆส่วนตัวก็คือไม่ได้ เกี่ยวอะไรกับผมไง
เออเออ
นึกออกไหมใช่ใช่
เราก็ให้ผ่านของคนนี้
มันไม่ได้เกี่ยวกับให้ผ่านไม่ผ่านเลยเพราะมันคนละชีวิต
เออ
มันคือคนละเรื่องละใช่ไหมไม่ได้มีอะไรที่แบบห้ามทำหรืออะไรไม่ใช่ชีวิตใครก็
แต่จริงๆเรามีมองอยู่ห่างๆไหมครับว่าเอ้ย ว่า นิวเคลียร์เขาคบกับใครเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ไม่นะ ไม่ได้มีเลยว่า ไปช่วยดูหรืออะไรไม่มีเพราะว่าเขาโตจนป่านนี้แล้ว เขาตัดสินใจด้วยตัวเองแบบได้ 100% เผลอๆบางครั้งเขาอาจจะตัดสินใจได้ดีกว่าผมซะอีก
แต่ในฐานะที่เขาต้องเข้ามาสนิทกับลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลูกเรา
เราต้องดูไหมหรือว่าเราก็ไม่ก็คือให้อิสระ
ก็อย่างที่บอกไงว่า น้องนิวเนี่ยน่าจะเลือกได้ดี
เออเออ
เพราะฉะนั้นเขาเก่งในเรื่องการสกรีนอยู่แล้วเราต้องไว้ใจซึ่งกันและกัน ถูกไหมถ้าเขาเอาโจรมาว่าอีกเรื่อง
เออ
แต่ว่าเขามีแต่คนดีๆ ก็ดีไปด้วยใช่
อย่างนี้คือเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องที่ดีหมายถึงว่าเขาได้เจอคนที่ดีตามที่
ใช่ก็เขาชอบอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้นดีกว่าใช่ส่วนผมชอบอะไรผมก็ไปอยู่ของผม
นี้กล้ามาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมครับ
ก็เล่าเยอะนะครับก็
เราเยอะ
ใช่ใช่ใช่ก็
จะได้มีโอกาสเห็นแบบว่าครอบครัวของทางนิวเคลียร์กับของพี่จ้ารวมกันไหมเหมือน
สองก็
เหมือนแบบที่ลงรูปอะไรแบบนี้ ในภาพของสองครอบครัว
มีไหมมีโอกาสเห็นไหม
นี่เราก็รวมกันตลอดไม่ใช่หรอ
ไม่เห็นภาพที่เป็นรวมกัน
แฟนพี่ไงไม่เห็นแฟน
เพราะผมเลยไม่มีแฟนไง
เออ
ไม่มีแฟนจริงๆไม่ได้พูดเล่น
อ้าวโสดแล้วเหรอ
ไม่ได้มีแฟนมาตั้งนานแล้วนี่
เออ
อ้าว เหมือนคนที่เคยเป็นข่าวตอนนู้น
ก็พูด ตัวเองเอาไปเขียนนั่นเอง
เพราะผมคิดว่ามันทำเอง
ตอนวันเกิดพี่อะนะ
ก็บอกไปแล้วว่ายังไม่ได้คบยังไม่ได้คบก็จะจั่วให้คบให้ได้ใช่
เออ เออ
ใช
ตอน่นี้ก็คือเป็นโสดไม่เคยมีแฟนเขามีแฟน
ก็เป็นโสดมานานมากคุยเขาเรียกว่าคุยไปเรื่อยแล้วกันคุยไปเรื่อยก่อน เพราะอยากมีลูก ใช่อยากมีลูกแต่ว่าถ้าเกิด คอนดิ
พี่อะเหรออยากมีอีก
ใช่ใช่เอาอยากมีใช่ใช่
มันคือต้องหาคนที่พร้อมมีกับเราด้วยแบบนั้น ใช้ชีวิตคู่กับเราไปกับเราอีก
เอาไปว่าเข้ากับเราได้ก็พอ
เขาเป็นพี่เข้ายากเหรอหมายถึงว่าเข้าด้วยอยู่ด้วยแล้วแบบไม่ใช่เข้ายาก
ใช่ใช่ ยาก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 
หมายว่าเป็นคนที่
เออเออเออ
ยากมาก
เข้าถึงยาก
ยาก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 สุดๆเลยใช่
แล้วต้องแบบเป็นรุ่นน้องอีกไหมคะ
ใช่ใช่ต้องไม่เกิน24ใช่ คือแบบ ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
คือชอบผู้หญิงที่อายุไม่เกิน24
เออ
แบบอยากเติบโตไปด้วยกัน ใช่อยากเห็นเขา เรียนรับปริญญาทำงาน
เออเออ
แต่พี่ก็แก่
พี่ก็ตายใช่มันพี่ก็ตายแล้ว มันก็ condition มันก็ง่าย
หาคนมารับสมบัติอย่างเงี้ยเหรอพี่
เราจะ เออเราจะถือไม้
ๆอะไรนะ
หาคนมารับสมบัติต่อ
เท้าไปหาเขาไม่ได้แล้ว
หาคนมาเสียบสายฉี่ให้หน่อยเฮ้ยไม่ใช่ละบ้า
เออ อ่ะก็
สรุปว่าเดี๋ยวจะได้มีรูปร่วมเฟรมแบบกับครอบกับ
ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นครอบครัวใหญ่ที่เขาบอกครอบครัวใหญ่
สองครอบครัว เป็นครอบครัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไหม
คือฝั่งพี่ มันไม่มีครอบครัวไง
อ่า
ตอนนี้คืออาม่าก็เสียไปแล้ว
อ่า
มันเหลือแต่พี่น้องของพี่ไง
เออ
มันไม่
ก็พี่ไงก็พี่คนเดียวแล้วก็รวมกับ บ้าน
ไปร่วมกับบ้านเขา
ไทก้าไทก้าแล้วก็นิวเคลียร์แล้วก็แฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนภาพพี่โบพี่
เอาอย่างเอาพูดตรงๆเลยอย่างบ้านพี่โบอ่ะ
ไม่เขามีแฟนใหม่แล้วไง
อย่างบ้านพี่โบพี่เพชรอ่ะก็แกน่ารัก
เขามีแฟนใหม่แล้วไงเขาก็เอาแฟนใหม่เขาไปแทนพี่สิ พี่จะไปเสลอในเฟรมทำไมก็จะเข้าหมายไหม
เข้าใจ
ส่วนจะได้3คนพ่อแม่ลูกนี่โอเค
โอเค
ครอบครัวเรา
โอเค
ได้ นิวเคลียร์เพชรจ้าไทก้าได้ครอบครัวเราแต่ถ้าเกิดเป็นครอบครัวใหญ่ก็ต้องให้แฟนเขาไปไม่งั้น เราเข้าไปเราเป็นผู้ใหญ่ แฟนเขาเนี่ยจะวางตัว ลำบาก ถูกไหมเราต้องแคร์
บอกความรู้สึกเขาด้วย
แฟนใหม่ของแฟนเก่าเราด้วยโอ้ยลำบากจะไว้คำพูด
อ่ะก็ถ้าเป็นแฟน
เขาคงไม่อยากให้พี่ไปร่วมเฟรมหรอกถูกไหมล่ะ
เออเออ
มึงเข้ามาทำไม ถูกไหมถูกไหม
อ่า
เหมือนเรามีแฟนแล้ว แฟนใหม่แล้วแฟนเก่าจะเข้ามาในเฟรมทำไม ถูกไหม
เออ
และอย่างถ้าเป็นแบบแฟนใหม่นิวเคลียร์พี่นิวเคลียร์น้องนิวเคลียร์ไทก้าและพี่เพชรอะได้ไหม
เพชรกับแฟนใหม่
ได้
ได้นะแต่ยังไม่มียังไม่
ผมเข้าได้ทุกเฟรมผมเข้าได้ทุกเฟรม
แต่ตอนนี้ยังไม่มี
แต่ตอนนี้ยังไม่มี
ไม่มีใช่ ไม่รีบไม่รีบ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ
พี่อย่าลืมนะ
ฮะ
อัพไอจีนะ
พรุ่งนี้หน้า